เอาละครับโฟกัสที่ได้ช่องท่านด้วยฮะต่อสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้อยู่เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวปิเอโรอิงกาปิเอนะครับผมชื่อเรียกโคตรยากนะฮะทางด้านของแบ็กซ้ายเลเวอร์คูเซ่นเม็ดแดงเทนยี่สิบสอง over หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับผมนะตัวเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยกิจกรรมเข้ามาไม่พักกันเลยมาร์เคของผมเนี่ยก็หายไม่พักเหมือนกันนะครับผมนะช่วงนี้นี่คือแบบหามาร์เคไม่ทันจริงๆถ้าตัวไหนผมรีวิวช้าหน่อยกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันละกันนะครับอ่ะก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยกันละกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมสำหรับปีเอโร่นะครับผมนะผมจะเรียกว่าปีเอโร่สั้นๆง่ายๆก็แล้วกันเนาะคนดูเนาะจะได้แบบอ่าไม่จำสับสนนะครับผมเวลาเวลาพากนะฮะนี่เลยนะครับ ฝีเท้าเนี่ยมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดการยิงห้าสิบหกการส่งบอลหนึ่งร้อยหกเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะฮะตั้งรับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วก็สร้างร่างกายหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับผมนะส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็นห้าสามนะฮะตัวนี้เนี่ย skill move สามดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งมี skill สี่รุ้งนะครับผมนะอันนี้คือผมลอง test มาแล้วนะฮะแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หรือว่าเป็น สี่ สาม สาม Attack นะครับผมนะถ้าเราอยากให้ทางด้านของ ปีเอโร่นะครับผมนะเล่นเกมรับจ๋าๆไม่ค่อยเติมเกมสูงเนี่ยอัพโล่ตามผมไปได้เลยนะผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเติมสูงนะผู้ชมนะแนะนำให้อัพเป็นสมดุลฮะอยู่ที่เพื่อนๆว่าอยากจะเล่นเกมรับหรือว่าเกมรุกนะครับผมนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้เพชรแดงในการรีตรงนี้ได้นะครับผมนะ หนึ่งพัน เพชรนะฮะเนี่ยเรารีตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ผมลองมาแล้วทั้งสองอย่างนะฮะเพราะว่าในชุมชนอ่ะผมลงไว้อยู่เนาะผมซื้อมาประมาณเอ่อ สองชั่วโมงที่แล้วนะครับผมนะซื้อมาประมาณสองชั่วโมงที่แล้วแล้วก็ลอง test ดูประมาณสิบตานะสิบกว่าตาได้นะฮะตัวนี้เนี่ย เอ ไอ ในโหมด Manager ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมนะถือว่าทำออกมาได้ดีก็ถือว่าไม่ได้แย่นะฮะถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นเนาะส่วนสูงเนี่ยเทียบเท่ากับเตโอเฮอร์นันเดสเลยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกกลางอากาศปลอดภัยหายห่วงอยู่ละนะครับแน่นะฮะ Work Rate นะครับผมเป็นปานกลางสูงนะฮะถามว่ามีเติมเกมสูงไหมต่อให้อัพโล่ใช่ไหมมันก็จะมีเติมเกมสูงบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่ถ้าเปรียบเทียบกับร็อบโบนะครับผมหรือว่าโรเบอร์สันเนี่ยตัวที่เราใช้งานเป็นปกติธรรมดาสำหรับ ไอ ดี รองอะเนาะถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยโรเบอร์สันเติมเกมสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นอ่าปีเอโร่นะฮะ อิงกาปิเอเนี่ยจะไม่ค่อยเติมสูงเท่าไหร่ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะครับผมนะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม แต่ไอ้ตรงเนี้ยดีหน่อยเพราะว่าผมซื้อมา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม นะฮะ แต่เดี๋ยวไปขายก็ขาดทุนอยู่ดีแหละนะครับผมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม อย่างที่บอกไปทุกคลิปนะฮะ ซื้อมารีวิวเพื่อคนดูโดยเฉพาะนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปดู เอ ไอ ในโหมด Manager กันดีกว่าว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่นะฮะ แผนดีแผนเดิมของเราคนดู จะได้เช็คเลยนะครับผมว่ามันเติมสูงไหมนะครับผมนะ เนี่ยฮะ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง นาโร่ไม่มีปีกนะคนดูนะ แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู ไม่มีเลยนะฮะ ส่วนฝั่งตรงข้าม สี่สองสี่ นะครับผม เม็ดส้มเทนตันทั้งทีมนะฮะท่านผู้ชม ที่ผมให้อ่า เปเอโลเนี่ยมันใช้แผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง เนี่ยเพื่อที่จะให้เพื่อนๆน่ะได้เห็นนะครับผมว่ามันเติมเกมสูงไหมนะครับผมนะ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับแบดลี่ดูก็ได้นะครับ อาร์เบดี้เปเล่จ่ายมาที่มิเกลเอเซียงทะลุมาดอกนี้ยังไงแกเลตเบลโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะเกียวเกเลสครับผมเจ๊เกียวจัดให้อีกหนึ่งลูกเกียวเกเลสนี่สองเท้ายิงดีอยู่แล้วนะครับผมนะ patch ปัจจุบันก็ใช้ได้แบบสบายๆนะฮะใครที่มีทางด้านของพวก เกียวเกเลสเดมเบเล่อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมนะใช้งานได้อีกยาวนะอเล็กซานเดอร์อีซักด้วยนะฮะแต่อีซักเนี่ยหลอดมันหมดละหมดเร็วไปหน่อยแค่นั้นเองนะฮะลูก้าโมดิกอิบราฮิโมวิชกุลลิตจ่ายไปที่โมซาร่าโมซาร่าจ่ายออกขวามาที่ทางด้านของคาบาคาวคาบาคาวโดนจิ้มครับผมนี่เห็นไหมจังหวะเข้าปะทะเข้า tackle เนี่ยก็มีให้เห็นนะเขาดูนะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมนี่เนี่ยฮะ มีแบบพุ่งทรงพุ่งเสียบนะครับผมจังหวะเข้าสกัดเข้าปะทะนะฮะ มีให้เห็นท่านผู้ชม ไปดูกันต่อฮะแบดลี่จ่ายไปที่ลูเบดีอาร์ตเอาปั๊มได้ฮะมูลเลอร์เรียบร้อยเลยโดนอิบบาซัดเขาให้ แม่จังหวะผิดพลาดนะครับผมนะของทีมเราเองนะฮะ ฝั่งตรงข้ามได้ประตูเลยเนี่ยฮะลั่นครับผมกะจะแบบพลิกตัวเหมือนเมสซี่ไงแต่มึงไม่ใช่เมสซี่ไงไอ้สองเรียบร้อยเลย หนึ่งตัวต่อศูนย์นะครับผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะขออภัยนะครับผมนะจากสลาตันอิบราฮิโมวิชนะมาดูกันต่อรอยคีนจ่ายออกซ้ายไปที่กูตี เนี่ยฮะสังเกตดูเห็นไหมเพื่อนๆปีเอโร่เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณครึ่งสนามตรงนั้นนะครับผมนะแล้วมันก็จะไม่ค่อยเติมสูงแล้วโอ้โหอาเบดี้จัดให้อีกหนึ่งลูกยิงมายิงกลับไม่โกงนะครับผมนะโอ้โห ยิงเร็วเลยครับผมลูกนี้ เนี่ยฮะอาเบดี้เปเล่นี่มันเป็นตัวที่ เอ ไอ ดี จริงๆนะคนดูนะลองสังเกตดูผมรีวิวพร้อมกับนักเตะหลายๆตัวเนี่ยอาเบดี้เปเล่นี่แม่งยิงเกือบทุกนัดจริงๆนะคนดูถูกและดีมีอยู่จริงแต่ว่า โอ วี อาร์ มันน้อยไปนิดนึงแค่นั้นเองนะแล้วก็ในโหมด Head to Head เนี่ยมันต้องแบบกะระยะดีๆนะเพราะว่าเท้ามันเป็น ห้าสี่ นะครับผมนะมุลเลอร์ มุลเลอร์หาเพื่อนอยู่ฮะจังหวะนี้กระชากมาตัดเข้าในยิงโอ้โหลูก้าโมดิกตีเสมอจนได้ครับผมยิงมายิงกลับไม่โกงเหมือนกันฮะรอบนี้นี่สามสิบนาทีซัดกันไปแล้วสี่ลูกนะคนดูนะ โอ้โห ยิงกันไปยิงกันมาเลยว่ะดูดิ ไหลตัวประกบเลยครับผมลูก้าโมดิกแล้วก็เรียบร้อยเลยฮะ โอ้โหต้องยอมครับผมลูกนี้ มาดูกันต่อครับผม เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารแกเรตเบลจ่ายมาที่รอยคีนเกียวเกเลสจ่ายไปที่รอยคีนฮะทะลุช่องมาดอกนี้โอ้โหตัดได้เวอร์จิลฟานไดฟานไดจ่ายมาที่ลุดกุลิต มาที่ลูก้าโมดิกลูก้าโมดิกหาเพื่อนอยู่ฮะจ่ายมาที่ทางด้านของอิบราอิบราจ่ายมาที่โมดิกจ่ายออกซ้ายมาแน่ยังไงยังไงโอ้โห แกตมุลเลอร์แม่งยิงกูอีกแล้ว แม่งทั้งยิงทั้งจ่ายเลยครับผมแกตมุลเลอร์ฮะไอตัวนี้นี่ผมก็น่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะรีวิวไปยังวะน่าจะยังนะ เอ้ยน่าจะรีวิวไปแล้วนะจะไม่ได้ว่ะผมรีวิวไปเยอะเกินนะผู้ชม โอ้โหแต่ตัวนี้มันเก่งอยู่แล้วนะครับผมนะลงต่ำแต่ว่า เอ ไอ มันดีอยู่แล้วนะฮะแกตมุลเลอร์นะครับผมนะ manager นี่คือยิงดีอยู่แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือปูตกัสนะครับผมนะปูตกัสก็เก่งเหมือนกัน manager นี่สุดๆเลยนะ เอ ไอ มันฉลาดมาดูกันต่อฮะ เปโรชิปมาดอกนี้จ่ายมาโอ้โห โมซาร่าครับผมจบครึ่งแรกฮะโดนนำไปก่อนหนึ่งลูกเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังฮะ ฝั่งตรงข้ามได้เขี่ยบ้างแล้วครับผมจ่ายมาที่อิบราซาร่าโมซาร่าจ่ายมาที่ลูก้าโมดิก มาเน่ มุลเลอร์กุลิตบอลอยู่ที่กลางสนามฮะตัดได้ครับผมเกียวเกเลสสวยจังหวะนี้แกนเลเบลจ่ายออกขวามาที่รอยคีนกระชากมายังไงยังไงโอ้โหติดเซฟเดเกอาครับผมนะโอ้โหเดเกอาแม่งเอาจัดจริงๆว่าหลวงเดเบลเรียบร้อย ไม่เหลือครับผมนะติดเซฟแล้วแต่ก็ยังตัดเข้าในจ่ายให้เพื่อนยิงได้อยู่ดี โอ้โหเนี่ยฮะ แกเรตเบลนะครับผมไล่ตัวประกบเลยจังหวะนี้เรียบร้อยเลยฮะตีเสมอจนได้ครับผมมีการเปลี่ยนตัวฮะสองตัวเลยครับผมนะโอ้โหเอากวารัสเกเลียลงมาด้วยว่ะควิชาลงมาด้วยว่ะรอบนี้อิบราวิดิตเนี่ยไม่ใช่วิดิตจ่ายไปที่ลุดกุลลิตบอลอยู่ที่กลางสนามฮะจ่ายออกขวามาที่ทางด้านของคาบาคาว กุลลิตโอ้โหจิ้มไม่โดนฮะลูกกุลิตจ่ายออกขวามาอีกทีนึงฮะคาบาคาวบอลอยู่ที่โมซาร่าตัดเข้าในมาที่อิบราจ่ายแบบจ่ายแย่ไปหน่อยนะครับผมนะ เนี่ยสังเกตดูท่านผู้ชมเกมลุกเนี่ยนะครับผมนะทางด้านของเปียโรเนี่ยแทบจะไม่เติมสูงเลยนะคนดู เนี่ยฮะโอ้โห เกือบเข้านะครับผม ส่วนใหญ่เกมลุกเนี่ยล็อบโบอ่ะมองเห็นได้ชัดเลยโรบสันนะครับผม เพราะว่า ไอ ดี นี้มันเป็น ไอ ดี เดียวกับที่ผมซื้ออ่าทางด้านของไรไงที่ผมซื้อไลท์มารีวิวไงคนดูนะ ไอ ดี เดียวกันเป๊ะเลยนะครับผมนะ เนี่ยฮะ ไอ ดี เดียวกันกับเอียนไลท์นะครับผม มาดูกันต่อ จ่ายมาที่ทางด้านของรอยคีน รอยคีนคาบาคาวอืจ่ายมาตรงกลางอาเบดี้จ่ายมาตรงกลางอีกทีนึงยังไงกูตีเอเซียงเอเซียง ล็อกหลบจ่ายจ่าย หักเข้าในโอ้โหบรรจงเต็มบรรทัดเหลือเกินไอ้สองกว่ามึงจะยิงกันได้นะเนี่ย โอ้โหเนี่ยฮะเอาชัวร์ครับผมแต่กองหลังฝั่งเขานี่ประกบกันเยอะจริงนะคนดูดูดิสี่ตัวครับผมนะ ก็เลยแบบเอาชัวร์นะครับผมโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะรอยคีน manager เล่นดีอยู่แล้วนะครับผมนะทั้งรอยคีนแล้วก็เอเซียนเลยนะฮะแต่รอยคีนเนี่ยผมจับมายืน ซี เอ็ม นะท่านผู้ชมนะก็เลยแบบจบสกอร์ได้บ่อยหน่อยนะฮะรอยคีนนี่จับมาเล่น ซี เอ็ม นี่ work มากๆเลยนะคนดู manager ยิงดีมากฮะกวาลัตเกเลียจ่ายมาที่ลุดกุลิตลุกุลิตเขี่ยกลับหลังไปให้ไลกาด ออกข้างไปฮะเป็นลูกตั้งเตะ เดวิดเดเกอาจ่ายสั้นมาที่ทางด้านของรูเบดิอาร์ตรอยคีน จบเกมครับผมสี่ประตูต่อสามฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านของหลอดพลังงานกันหน่อยดีกว่านะครับผมนะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหมหลอดพลังงานเหลือราวๆประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมใช้งานได้เก้าสิบนาทีเต็มสบายๆเลยนะครับผมนะ นี่เลยยิงหกตรงกรอบห้าเป็นสี่ประตูฝั่งตรงข้ามยิงสี่ตรงกรอบสามเป็นสามประตูเนาะการครองบอลห้าสิบสองต่อสี่สิบแปดแล้วก็แม่นยำเก้าสิบสามต่อแปดสิบเจ็ดนะครับสบายๆเลยแกเรตเบล เอ็ม วี พี เลยนะฮะรอบนี้ยิงเทียบเท่ากับเอบิดี้เปเล่เลยแต่ว่าแกเรตเบลจ่ายบอลได้เยอะกว่านะครับผมนะแล้วก็นี่ฮะปีเอโร่นะครับผมนะเนี่ย tackle ไปหนึ่งครั้งจ่ายพาสไปสองครั้งนะฮะก็ถือว่าไม่ได้แย่สำหรับแบ็คนั่นเองนะครับอ่ะลองไปซื้อใช้งานกันดูนะครับผมนะอยากให้มันเล่นเกมรับก็อัพโล่แบบผมไปได้เลยอยากให้มันเล่นเกมรุกนะครับผมนะก็อัพสมดุลไปได้เลยนะฮะจังหวะการเปิดบอลการเลี้ยงลูกอะไรต่างๆนานามันก็จะดีนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าอัพเป็นตั้งรับเนี่ยการประกบการ tackle หรือว่าการรับรู้มันก็จะดีนะฮะอยู่ที่เพื่อนๆเลือกเล่นเลยว่าจะเล่นสายรุกหรือสายรับนั่นเองนะครับอ่าอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกนะฮะก็คอมเมนต์มาพูดสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยตัวไหนที่ไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่าวิดีโอนี้ก็โดนไปหน่อๆ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม เดี๋ยววิดีโอหน้าก็อ่าน่าจะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แหละราคาเดิมนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม